ทุกอย่างไม่ได้ลูกเออไม่ต้องทีระยางสอย่าง,อง,อางทุกอย่างเลยไม่แช่อะไรในละไม่ละไปเลยลูกไม่แช่อะไรในไหมไม่ไหมไปเลยสิทุกอย่าง จะได้ไม่มีขอบเขตล้างไปไล่ล่องรอยล้างไป อย่างเลยลูกพร้อมาเททุกอย่างอยากจะอย่างสองอย่างไม่แ่อะไรในไะม่ไม่ไปไม่แ่อะไรในะใช่ในะไม่ใช่ไปเลยสิ ทุกอย่างไซไม่แช่อะไรในละในไม่ละไปซะได้หมดปริพทดในการคอยละไม่ละหมดห่วในการคอยละไม่ละโลกไม่แฉ่อะไรในละในไม่ละไปซีทุกอย่างไม่แฉ่อะไรในไม่ม่ไม่ไปซีไม่แช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ไปซีจะได้หมดปริพทดในการคอยใช่ไม่ใช่อะไรจะได้หมดห่วงที่ถีในการคอยหลงใช่หลงไม่ใช่อะไร ในไม่ในไม่ไม่อะไรก็ไม่เลยสิไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ใชพาเลมลูได้ไรล,ลงลอยล้างพาเมนไปว่างล้างพาเมนไปตัดรูช่วยพาเมไป อยางในโลกผู้อย่างมันก็ไม่แช่อะไรในะใช่ในะไม่ใช่อยู่แล้วผู้อย่างเนีสิผู้อย่างเนี่ยมันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อยู่แล้วโลกผู้อย่างเนี่ยมันไม่มีทั้งใช่ทั้งไม่ใช่อยู่แล้ว ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใชนกับตัณหาปรุงแต่งที่ถี่ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีทั้งละทั้งไม่ละอยู่แล้วลูกยาเม่ใช่อะไรในละในไม่ละอะไรไม่ใช่อะไรในละในเมละอะไรไ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีหลกละไม่ละแต่ถ้าตัวเองเนี่ยถ้าตัวเองอ่ะมันก็จะหลงมีหลงมีละหลงมีไม่ละอะไรทุกอย่างสิอย่ามัวแต่ตัวเองมัวแต่จิตยมัวแต่กายมัวแต่จิตทุกอย่างมันไม่มีจจทั้งละทั้งไม่ละอยู่แล้วลูกม,มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม,ม่อยู่แล้วทุกอย่างเลยสิ ไม่แ่อะไรในละไม่ละเนี่ยทุกอย่างเลยสิไม่แ่อะไรในไม่ในไม,ไม่ไม่ในกระทุกอย่างเลยสิไม่แ่อะไรในใช่ในไม่ใช่ในกระทุกอย่างเลยสิมันจะได้มันจะได้หมดปริพอดหมดห่วง การคอยละไม่ละในการคอยตัดไม่ตัดในการคอยใช่ไม่ใช่ในการคอยไหมไม่ไหมอะไรก็ไม่แ่อะไรในไหมในไม่ไหมไปเลยสิไม่ ไม่ไปเลยลูกไม่ไปเลยสิไม่แช่อะไรในละอะไรในไม่ละไปเลยสิไม่เลยสิไม<ป>่แ่อะไรในละในไม่ละเลยสิ <c uren> ในไม่ไมมเลยสิทำอะไรด้วยทุกอย่างลูกทำอะไรทุกอย่างไม่เลยไม่เลยสิไม่แชร์อะไรในไม่ในไม่ไหมเลยสิ ร้อนไปเลยแบบร้อนไเลยดีแบบร้อนไปเลย หนูล่อกระธาตุเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูกว่างไม่ว่างกับเพล้ามนไปเลยไม่เลยสิไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่เลยสิไม่เน่าไม่ไม่สลักไม่ไม่เหลือไม่ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่่มเหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือสิอ้าวทุกสิง่งทุกอย่างเราระวัดรุภูมิ แต่พมาลอดยังเห็นว่าเวทีมหานรกนะกรรมมัจีกรรมมโนกรรมกรรมซ้อนธาตุซ้อนฐานกรรมซ้อนธรรมทั้งหมดั้งตินกรรมในมรรคกรรมในผลกรรมนิพพานกรรมในทิฏฐิความทิฏฐิในการทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องมรรคผลนิพพานเรื่องการบรรลุไม่บรรลุในเรื่องการเข้าถึงไม่เข้าถึงในเรื่องหมดไม่หมดกรรมในเรื่องของตัณหาทิฏฐิประธานทิฏฐิเกี่ยวกับเรื่องหมดไม่หมดเกี่ยวกับเรื่องติดเรื่องหลุดเกี่ยวกับเรื่องละไม่ละ เกี่ยวกับเรื่องปล่อยไม่ปล่อยเกี่ยวกับเรื่องวางไม่วางเกี่ยวกับเรื่องหมดไม่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกกรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นอโหสิอโหสิ่อโหสิ่อโี่ t p a s a ตอนนี้ไม่ต้องถามเลยหรอกเล้ก็อะไรแล้วก็ไม่ไปเลยเออ ไม่ทางไม่ั้าไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละเรียกว่าตัดเลยตัดตัวใคยเริ่มตัดตัวคอยจบตัดตัวคอยคอยคอยสะแสวงคอยค้นหาตัดเลยเพราะมันเป็นกระแสตัณหางนี่ลูก อะไรแล้วก็ไม่เลยไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไมัถ้าิ่ก้าเป็นไออดสกนตันนหตันนะลูกนะไปแสวงหาเ่็เป็นตัญหาได้เป็นยานปัญหาได้เป็นยาน ไม่จะไม่จบอืมมันจะไม่จบใช i ฉันมีปัญหา n า n าอังกฤษ i ละฉันฟังภา e t อังก n a n ร็วก i t h ภาษาเว n ยดนามตอนนี้ฟังภาษา่ีนเขย่งชั่วหน่อยฟังภาษาเวียดนามจะงงไม่เป็นไรก็คอมเศร้าเข้าใจไม่เข้าใจก็คอมเศร้าคุูจะเด้าใจหรือนม่เข้จก็ขมเศอา มันไม่ใช่การเอาไงทั้งเใจแล้วไม่เข้าใจถ้าเอามันก็เป็นปัญหาเป็นอุปารเป็นยุววัดที่อ่านตัณาปล่อยผ่านอย่างเดียวอยนใจอะอยนสิทธิ์ a t h e n t o let it bypass listen and bypass so I want to ask one thing that เอ่อถามอีกค่ไหนอะถามได้ไหมคะได้ so in the past to now every time when my Right eye or my left eye? I c I I will worry and something will happen. คือมันก็ผ่านมาผ่านไปอย่างเงี้ยตลอดเวลาแหละไม่ว่าลมนั่นหรือลมนี้จิตบบนั้นแบบนี้มันก็อย่างเงี้ยตลอด What happen real is ที่ตามันขยับซ้ายขวาไม่เป็ไรไมใช้มันเยอะก็ธรรมดา You why lot use that's like a that. So just ลอดคิดว่า มันเปียกยบกับกำมคะก็คนก็ไม่ไหม้ไปเรื่อยๆหน่อยจะได้ไม่ัมไปห่วงวนอะไรอะไรแล้วก็ไม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แหละนะดัี่มรแบบเนี้ไปบ่อยมัก็ตัดคววนให p a by understanding or meditation or what คือต้องพยายามฟังบ่อยๆหน่อยลิงฟังบ่อยๆแค่ฟังย่าเดียวขอพ่อนะั่ก็เป็นไปตามนั้นเองไม่ต้องไปหาแทนไม่ต้องไปหาวิาวิจารอะด้วยม่งั้นมันจะไม่สเนั่นแฟังไปวก็ตัดตั r ไปเ t ื่องไมอังไป่ังจะไม่ตัดไฟังไปเยแค่ฟังไปแังไปเรื่อัเื่อังไปเร่อยๆฟังไปเรื่อยๆแค u h ังไปเ่อยๆแค่ฟัง t a เรื่อยๆแ i ่ e ังไปเรื่อยๆแค่ฟ a งยฟัง ปฏิบัติดยการนั่งสมาธิไม่ใช่หรอคะคือไอ้ตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วไอ้ตรงที่นั่งสมาธิมันไม่ได้หลุดพ้นหรอกที่จริงมีดีเทชั่นอีกน็อตเลยแล้วท่านก็มานั่งปล่อยที่ต้นนพอท่านก็นั่งปล่อยไปทำยานี่แหละยูดาจัสซิฟแนสโวลี l อนด์วิเวียแล้วมันก็ค่อยๆระงับไปเองอันเดนเอเวอร์จิงอีกทีนี้ก็คืออย่าไปเรียนแบบท่านเธอไม่ใช่เธอไม่ใช่ไม่ใช่ท่านนะ เราฟังเวลาท่านตรัสรู้แล้วท่านมาสอนคนเห็นไหมเขาพูดให้ฟังปั๊บก็หลุดพ้นเลยลูกพูดให้ฟังปั๊บก็หลุดพ้นเลยพูดฟังปั๊บก็หลุดพ้นตามเลยเห็นต้องไปนั่งสมาธิต้องไปเจริญอะไรตรงไหนเลยเออแค่ฟังท่านสรุปให้เรียบร้อยมันมันจะต้องฟังแล้วมันจะจบยังไงสรุปให้เรียบร้อยหมดแล้ว

ก็จบตามตามจบตามในขณะฟังนั่นเลยเออนี่เขาต้องเป็นั่งสมาธิเปล่าเลยบางในสิ่งที่จบมันก็จบอย่างหลวงพ่อบอกว่าอะไรๆลูกก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เลยดิทุกอย่างลูกก็ตามนั่นเลยถ้าจบไปเรื่อยเองตามไปเรื่อยๆัดด เราไปรับรองสมาธิม yeah, ีปัญหากับเรื่องนั่งสมาธิอยู่แล้วก็เลยก็ไม่ต้องไปก็ยืนเดินธรรมดาอย่างเงี้ยลูกจะนั่งก็นั่งธรรมดาเงี้ยไม่ไม่ต้องคิดว่าจะต้องนั่งทำอะไรเราก็นั่งไปเลยฉยธรรมดานอนก็เหมือนกันยืนเด้ก็เหมือนกันไลด์ดาวน์แทนดิ้งไม่สวยงั้นคุณจะเครียดไปเรื่อยพยายามจะทำให้ได้อย่างงั้นอย่างนี้ตายหาเลยปฏิกิริยาปฏิกิดิกไปเรื่อยว in m เ d i t a t e o r whatever it's just like r e s ขอบคุค่ะนั่งก็นั่งไปธรรมดาเนี่ยนั่งไม่ต้องเอาติดไม่ต้องเอาหลุดหลุดไปช่างมันติดไปช่างมันเออนั่งไปธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปเอาสงบไปสงบสงบไปช่างมันไม่สงบไปช่างไม่ต้องเอาไม่ต้องไไม่ตงไม่ตองไอไม่่ นี่ลูกจะได้คลายได้รีแลกตัวรีแลกอีวินรีแลกมร้สึคลายคลายเราบวมบานทิ่งบานจะไปนั่งทำนั่งจะิญนเอาปฏิบัติเอากดดันเลงทุกคนเลยผมติดตัวทำเอากดดันทุกคน นั่งก็นั่งไปธรรมดาแหละไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดอะไรเออคอยติดก็ไ like ม so ่ต้องคอยหลุดก็ไม่ต şey. ้องคอยพ่นก็ไม่ต้องคอยไม่พ้นก็ไม่ต้องไม่ต้องคอยพ้นไม่พ้นอะไรเท่านั้นแหละมันก็วางไปเองมันก็วางตัววางไปเองเลลูกนะปล่อยตัวปล่อยไปเองคลายตัวคลายไปเอง